สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ Mitsu Newton มีช่อง YouTube แล้วนะครับ ช่อง YouTube เราชื่อว่าอะไรนะ วันนี้เราจะไปกันแถวสายหนึ่ง
ชื่อร้าน Nine Cafe อยู่แถวพุทธมณฑลสายหนึ่งค่ะ
เคยไปไหม
ยังค่ะ แต่ว่าอ่านจากรีวิวมาดูรีวิวมาเขารีวิวเลยว่า อาหารอร่อยบรรยากาศดี
ยังไม่เคยไป
ยังไม่เคยไปค่ะ
แล้วจะไปถูกกันไหม
ที่รถของเรามีระบบนำทางสามารถเชื่อมต่อ Apple CarPlay ได้
อืม Apple CarPlay แล้วถ้าสาลี่
ใช่
CarPlay มีไหม
ไม่มีค่ะ
งั้นเดี๋ยวเดี๋ยวนำทางไปนะ
ได้ค่ะ
ไปให้ถูก
ได้ค่ะ
วันนี้เราเอารถอะไรไปเนี่ย
วันนี้เราเอา Attrage ไปค่ะ
แอททราจ
ใช่ค่ะ
รถเล็กๆ มีระบบนำทางด้วยเหรอ
มีสิคะ
อ้าว ไหน ไหนจะเชื่อม ลองเชื่อมดูซิ มันเป็นยังไง
ค่ะง่ายๆเลยนะคะ ก็ใช้สายค่ะ สายแท้นะคะ เสียบไปที่ช่องมันเลย เสียบปุ๊บมันก็จะขึ้นที่หน้าจอของเราเองแล้วก็ที่หน้าจอรถเลยนะคะ
ว้าว
ลังเริ่มต้นเส้นทางไป
เอ้า
ไนน์คาเฟ่ใน
ใครพูดอ่ะ
คาเฟ่
นายคาเฟ่ค่ะ
ไปต่อตามถนนบรมราชชนนีแล้วเลี้ยวซ้าย
เอาละ เดี๋ยวเราเดินทางตาม อ่า จี พี เอส ที่เขาบอกเลยนะครับ ตอนนี้อยู่ถนนบรม
อีกสี่ร้อยเมตรใช้ซ้ายเข้าถนนบรมราชชนนี
อีกสี่ร้อยเมตร ชิดซ้าย ตอนนี้เราเดินทางมาด้วยรถ Mitsubishi Attrage นะครับ จี แอล เอส Limited ซึ่งเป็นรุ่นท็อปของ อ่า Mitsubishi Attrage เลยนะฮะ ราคาอยู่ที่ หกแสนสองหมื่นสี่พัน บาท ถนนว่างๆอย่างเงี้ยนะครับ เดี๋ยวผมว่าผมจะลอง Cruise Control ให้ดู ในรถเล็กๆแบบนี้หายากนะที่จะมี Cruise Control โอ้ลิ้นจะพันกัน นี่ครับ ก็คือกดที่ปุ่มนี้ก่อน ที่มันมีสัญลักษณ์เป็นรูปเหมือนเข็มไมล์ตัวนี้ครับ กดตัวนี้นะฮะ หน้าปัดขึ้นสีเขียวทางว่าพร้อมแล้ว พร้อมที่จะจำความเร็วนั้นๆแล้ว แล้วเราก็กดดันปุ่มนี้ลงปุ๊บ เนี่ยครับ มันจะจำอยู่ที่ความเร็วเท่านี้แหละ ตอนนี้ผมยกเท้ามาพาดคนนั่งข้างๆได้เลย นี่นะครับ
อีกหนึ่งกิโลเมตร ชิดขวาเข้าถนนพุทธมณฑลสายหนึ่ง
ผมไม่ต้องเหยียบคันเร่งเลย แต่ว่าต้องระวังนิดนึง เพราะว่าคันนี้มันยังไม่ใช่เป็น Adaptive นะครับ เพราะฉะนั้นถ้ารถด้านหน้าเขาชะลอเราก็ต้องเหยียบเบรกนะ ไม่งั้นจะได้ใช้ถุงลมนิรภัยด้วย ตอนนี้เราก็อยู่ที่ร้านนายคาเฟ่แล้วนะครับ ตั้งอยู่บนถนนพุทธมณฑลสายหนึ่งนะครับ ตรงไปข้างหน้าอีกนิดเดียวก็จะถึงเพชรเกษมแล้วนะครับ เดี๋ยวคุณเบียร์คุณนำไปที่ร้านเลย เพราะคุณเป็นคนหามา
ได้ค่ะเดี๋ยวเราไปที่ร้านกันเลยค่ะ ไปเลย
It's Saturday. I finally got you to myself on your off day.
อันนี้จะเป็นชากุหลาบมะนาวค่ะ รสชาติก็ ก็ ก็โอเคนะ
ชากุหลาบมะนาวค่ะ
อืม
สดชื่นความหอมอ่า
พอได้แล้ว
คาราเมลมัคคิอาโต้ ครับเมื่อกี้พี่สั่งเป็นหวานน้อย แต่นี่เขามาหวานเยอะเลย เดี๋ยวว่าจะไปขอกาแฟเขาเติมไม่รู้จะให้หรือเปล่า
เห็นขาวๆอย่างนี้ครับ ลิ้นจี่เฟปเป้ครับ ก็สดชื่นดี
อันนี้นะคะพิซซ่าของเรามาแล้วนะคะ อันนี้เราสั่งหน้าฮาวายอาน่ามาค่ะถาดเนี้ยราคาอยู่ที่ สามร้อยยี่สิบเก้า บาทนะคะ ก็จะมีชีส มีแฮม มีสับปะรด มีพริกหวานค่ะ
ถ้าใครฟันไม่ดีครับ อย่ากัดตรงขอบนะครับ เตือนไว้ก่อน
ถ้ามาร้านนี้นะคะพลาดไม่ได้เลยคือไอติมรูปแมว อันนี้นะคะที่สั่งมาจะเป็นรสสตรอเบอรี่วานิลานะคะ
อันนี้รูปหมาครับ ที่เหมือนมากๆคือลิ้น เนี่ย ลิ้น ลิ้น ลิ้นเหมือนหมามาก
ของพี่เดียวรสอะไรนะคะ
โอวัลตินภูเขาไฟครับ
อร่อยมาก
กินหูหมา
วันนี้เราเอารถ Attrage มาคาเฟ่ ในรถคันนี้มีระบบความปลอดภัยอะไรบ้างพี่เดียว
ก็จะมีระบบเตือนก่อนการชนด้านหน้าไง แล้วก็ ระบบ ตัดกำลังเครื่องยนต์อัตโนมัติ เวลาที่เราเหยียบคันเร่งแบบรุนแรงและรวดเร็ว เหมือนเข้าเกียร์ผิดอ่ะ ที่วันก่อนที่วันก่อนทีมเราไปไลฟ์สดอยู่ทีนึง
อืม
เมื่อไม่กี่วันนี้เอง
ค่ะ
ไลฟ์สดทดสอบระบบนี้เลย
หนึ่งสองสาม
ว่ามีกล่องตั้งอยู่ด้านหน้า
เห็นไหมครับ
แล้วเหยียบคันเร่งผิดเนี่ย
อืม
รถมันจะพุ่งชนกล่องไหม ก็เดินทางกลับมาถึงโชว์รูมโดยสวัสดิภาพด้วยรถ Mitsubishi Attrage นะครับ เป็นไงบ้างวันนี้คุณเบียร์ที่ไปกัน
ก็บรรยากาศดีค่ะ อาหารก็อร่อยค่ะ
เขาจะได้ตรงพวกบรรยากาศนะครับ พวกอของแปลกๆอย่างเช่นไอติมหมาแมวอย่างเงี้ย
ไอติมแมวใช่
ผมว่าโอเค อันนี้ไอเดียดี
ค่ะ
ก็เดี๋ยวครั้งหน้าเราแก้ตัวใหม่ ยังไงวันนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ยังไงฝากติดตามชมเพจ Mitsu Newton แล้วก็ช่อง YouTube ของเราด้วย ใครที่สนใจ test drive นะครับ ก็เชิญมาที่โชว์รูมได้เลย ติดต่อคุณเบียร์ คุณชายเดียว หรือคุณทิว คุณพึ่ง คุณไนท์ทีม B ได้เลย
ค่ะ
นะครับผม ยังไงวันนี้ก็ขอขอบคุณนะครับ แล้วก็ลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ